สนับสนุนโดยอาร์ตผลิตภัณฑ์กำจัดแมลง บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เราได้เห็นโชว์และตัวตนของสองสาว ทั้งเรื่องราวสุดเปิ่นและเรื่องราวสุดฮากันไปแล้ว มาดูสิครับว่าสามหนุ่มโสดของเราจะประทับใจใครมากที่สุด
คุณโมริสครับ หนึ่งในสองสาวโสดนี้ ใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณ
คนที่ใช่สำหรับผม ก็คือ คุณยุ้ยนะครับ
คุณยุ้ย ถามเหตุผลก่อนคุณโมริสทำไมคุณถึงเลือกคุณยุ้ยครับ
ครับผม มันอธิบายไม่ถูกฮะแต่ว่าคือมันเป็นเสน่ห์ของเขานะฮะเพราะว่าคือผมก็พูดไปแล้วรอบนึงเนาะว่าผมชอบรอยยิ้มนะฮะ
ครับ
ครับผมแล้วคือเขายิ้มน่ารักดีนะครับ
แหมมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะฮะบางทีเนี่ย
ครับผม
มันตอบยากนะฮะเป็นเรื่องของความรู้สึก
เป็นเรื่องของความรู้สึกใช่ครับ
เป็นสเปคคุณ
ครับผม
นะครับเอาละฮะคุณยุ้ยนำไปแล้ว1คะแนนนะครับคุณแม็กครับ หนึ่งในสองสาวโสดที่เห็นอยู่นี้เนี่ยนะครับ ใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณ
คนที่ใช่สำหรับผมก็คือ คุณโฟมครับ
คุณโฟ เอาละนี่ชอบสาวอารมณ์ดีหรือเปล่านะฮะทำไมฮะ
คือผมชอบเค้กที่เขาทำนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบตั้งใจจะให้ดี อันนี้ก็เลยเป็นคะแนนที่มันบวกไป
ชอบกินเค้กเละๆก็ไม่บอก
มีคนแบบ มีรสนิยมแบบนี
ครั้บเอาล่ะตอนนี้ คะแนนเสมอกันแล้วนะครับสาวโสดครับคุณยุ้ย1คะแนนนะครับแล้วก็คุณโฟมอีก1คะแนนคุณมังกี้คุณจะเป็นคนตัดสินนะครับว่าสาวโสดท่านใดจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ค่ะ คุณโฟม
เอาละ หน้าที่ความรับผิดชอบทั้งหมดมาอยู่ที่คุณมังกี้ครับ คุณมังกี้ครับ หนึ่งในสองสาวโสดนี้นะครับ ใคร คือคนที่ใช่สำหรับคุณ
คนที่ใช่สำหรับผมคือ คุณยุ้ยครับ
คุณยุ้ย มันเกิดอะไรขึ้น
เพราะแม่ผม พูดไทยไม่ได้เลยครับพูดได้แค่จีนกลาง
ครับ อ๋อพูดจีนกลางได้
จะได้สื่อสารกับคุณแม่ได้
เป็น happy family เลยครับ
คือคิดถึงอนาคตไปแล้ว
เขาวางแผนอนาคตไว้แล้วนะครับ คนที่จะมาเป็นแฟนกับเขานี่นะฮะ มันต้องคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมฮะ
ทำไมไม่บอกในสเปคตั้งแต่แรกนะคะ ว่าคนในอนาคตจะต้องพูดภาษาจีนได้
เพราะเมื่อกี้ไม่ได้คิดถึงแม่ครับ
ครับต้องขอแสดงความยินดีกับคุณยุ้ยด้วยนะครับ มาที่คุณโฟม ก่อนจะจากเราไปในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับ ขอดูใบหน้าที่แท้จริงของคุณโฟมหน่อยครับ เป็นสาวหน้าหวานอารมณ์ดีนะฮะแหมดูแววตาของคุณโฟมเนี่ยฮะเป็นคนอารมณ์ดีนะครับ คุณโฟม อยากจะบอกอะไรกับหนุ่มโสดในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ ก็แจกจะบอกทุกคนนะคะว่า โฟมเป็นคนสวยแบบประหลาดแต่บาดใจค่ะ
คุณโฟมคะทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกที่เดินลงมาล่ะคะ
วันนี้รายการรักด่วน Fast Love ต้องขอขอบคุณคุณโฟมนะครับ ที่มาร่วมสนุกกับทางรายการกับเรานะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญทางนี้เลยนะครับคุณโฟมครับ
สาวอารมณ์ดีของเราตกรอบซะแล้วครับ จะมีแฟนกับเขาสักคนทำไมมันยากอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับ เชื่อว่ายังมีคนอยากได้ผู้หญิงอารมณ์ดีเป็นแฟนอยู่แล้วล่ะ
หนุ่มๆครับ ไหนๆคุณยุ้ยเหลือคนสุดท้ายแล้วนี่นะฮะ อยากจะเห็นหน้าตาของเขาไหมฮะ
อยากเห็นครับ
อยากเห็นนะฮะ ทำใจสบายๆนะฮะคุณยุ้ย
ค่ะ
ขอดูใบหน้าคุณ แบบเอาแบบคลีนๆเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อะไรแม็กแม็กแม็กอย่าแม็กอย่าอะไรอะไรมังกี้อะไรโมลิสอย่า
ผมพูดไม่ออกครับ ไม่รู้จะพูดอะไรครับ
ผมไม่รู้จะพูดอะไร โอ้โหนี่ผมดูหน้าตาแม็กนี่เกินหน้าเกินตาเลยนะฮะ หน้าตาแบบว่ามันยิ้มออกมาเหมือนได้แฟนแล้วอะนะฮะ พวกคุณใจเย็นๆนะฮะ
ครับ
คุณแค่เทคะแนนให้กับเขาจนทำให้เขาผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ แต่มาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ เกมเปลี่ยน คุณยุ้ยครับ
ครับโอ้ยค่ะ
คุณช่วยเลือก ผู้ชายที่มันนั่งหน้าสลอนอยู่หน้าคุณเนี่ยนะฮะ คนที่คุณไม่สเปคที่สุดนะครับ คุณยุ้ยออกไปทันทีหนึ่งคนครับ
คุณ แม็กค่ะ
คุณแม็ก ถามคุณยุ้ยก่อนทำไมคุณแม็กถึงไม่สเปคคุณที่สุดครับ
บุคลิกเขาจะ เป็นเหมือนซนๆนิดนึงเราว่านะ
เป็นเหมือนผู้ชายขี้เล่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ซนๆแบบคือแบบสายตาเขาจะแบบส่งออกไปเยอะไปหน่อยใช
เขาแพรวพราวระยิบระยับ่ไปหมด
ไอ้พวกผู้ชายแววตากระลิ้มกระเหลี่ย ต้องใช้คำนี้ฮะถึงจะเหมาะกับแม็ก แววตาซุกซนผู้หญิงเขาดูออกนะอย่ามาทำแววตาอย่างนี้กับเขาได้ไหมนะฮะคุณแม็กคุณมีอะไรอยากจะพูดกับคุณยุ้ยครับเขาไม่เลือกคุณ
ผมขอบอกเลยว่าไม่จริงเลยนะครับไม่เชื่อถามเพื่อนผมได้ใช่ปะ
เดี๋ยว ตอนนี้ไม่มีเพื่อนแล้ว
ครับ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 
คุณออกไปแล้วคุณแม็กคุณอยากจะบอกอะไรคุณยุ้ย
ครับ ครับก็คุณยุ้ยครับก็ผมรู้สึกว่าคุณยุ้ยเป็นคนจริงใจดีครับแล้วก็ยิ้มน่ารักครับ
ขอแสดงความสมน้ำหน้ากับคุณด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่
ครับ
เชิญเลยครับ
ะ
อ้าวตกรอบซะแล้ว ผิดที่บุคลิกเหมือนคนเจ้าชู้ซะนี่แม่ผิดระเบียบที่หน้าตาแบบนี้ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกัน
แล้วก็มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญนะครับในการค้นหาคู่รักด่วนของคุณยุ้ยกับหนึ่งคำถามของเธอและคนละหนึ่งคำตอบของเหล่าชายโสดกับช่วงที่มีชื่อว่าคำถามชี้ขาด คุณยุ้ยครับ ตั้งคำถามได้เลยครับ
อย่างที่ยุ้ยบอกตั้งแต่ต้นรายการนะคะว่ายุ้ยเป็นคนที่ชอบอะไรแปลกใหม่แล้วก็ออกจะขี้เบื่อด้วยนะคะถ้าสมมติวันหนึ่งเนี่ยเราได้คบกันแล้วความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเริ่มที่จะจืดจางแล้วก็ยุ้ยเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะเบื่อแล้วอ่ะ คุณจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนนะคะดำเนินต่อไปด้วยดีแล้วก็รักกันเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โห เขาบอกเลยนะฮะคำถามเขาเริ่มเบื่อแล้วอะ
แล้วเป็นคนเบื่อง่ายด้วย
จะทำยังไงให้มันกลับมาตื่นเต้นมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งพูดง่ายๆ
อืม ค่ะ
คุณยุ้ยจะถามใครก่อนครับ
ถามคุณ มอริสค่ะ
คุณโมริสเชิญครับ
ครับผม ก็อยู่ที่ว่ายุ้ยอยากทำอะไรนะฮะอยากไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ก็อยากไปค่ะ
ครับผมก็ผมก็ชอบไปต่างประเทศนะฮะ ครับ
คือจะพาไปบ้านเกิด
ไปไหมล่ะครับ <laughs> เดี๋ยวจะสอนภาษาเยอรมันให้ด้วยสนใจไหม
<laughs> นี่สนใจค่ะ
ครับผมงั้นก็ไปเยอรมันกัน
ค่ะ
นะครับเอาละขอบคุณนะครับก็คือพาไปเที่ยวเลย
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศเลยนะครับสำหรับคุณโมริสนะครับ
ค่ะ
มาที่คุณมังกี้ครับ
ผมว่าผมนิสัยก็เหมือนคนนะครับ ไม่ชอบอะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิมตลอดต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่งั้นมันจะเบื่อง่ายง่ายแล้วชีวิตผมก็มี เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวันอยู่แล้วครับก็ไม่ให้คุณเบื่อแน่นอนครับ
เอาละครับ
คุณมังกี้บอกเลยว่างานของเขาเนี่ยมีเรื่องสนุกตลอดเวลา รับรองได้ว่าคุณยุ้ยไม่เบื่อแน่นอนค่ะ
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าระหว่างคุณโมริสหนุ่มเยอรมันนะครับกับคุณมังกี้หนุ่มไต้หวันใครจะได้เป็นคู่รักด่วนของคุณยุ้ยในค่ำคืนนี้นะครับเราจะพักสักครู่กันก่อนนะครับให้หายใจกันสักนิดหนึ่งและเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับคู่รักด่วนของคุณยุ้ยกันครับกับรักด่วน Fast Love
Fast Love